สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเส้นทางกีฬา รายการที่จะทำให้ทุกคนรักกีฬาและหันมาออกกำลังกายด้วยการเล่นกีฬานะครับ เราจะมาพบกับท่านเป็นประจำทุกวันเสาร์และอาทิตย์เวลา สิบสามนาฬิกาทางหน้าจอทีวี NBT ครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับผมพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่โรงเรียนพระปฐมวิทยาลัยสองจังหวัดนครปฐมนะครับวันนี้เป็นการแข่งขันฟุตซอลไอเมเนไทยแลนด์ ยู สิบแปด ครับในสนามที่สองแล้วนะครับสนามแรกไปเปิดกันแล้วนะครับที่โรงเรียนราชวินิตบางเขนครับหลายๆทีมนะครับก็เก็บสามแต้มเก็บชัยชนะได้นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับสนามที่สองก็มา แข่งกันต่อนะครับก็คู่ที่กำลังแข่งกันอยู่ข้างหลังผมนี้นะครับก็เป็นคู่ของ โรงเรียนน้องใหม่นะครับที่เพิ่งขึ้นมาเล่นบนลีกก็คือทวีทาพิเศษนะครับแล้วก็โรงเรียนกีฬาเทศบาลนครนครปฐมครับ วันนี้นะครับเราเดินทางมาถึง โรงเรียนพระปฐมวิทยาลัยสองนะครับก็ต้องมาพูดคุยกับ ทางน้องๆนักกีฬาทีม ลูกหลวงพ่อเงินนะครับเพราะว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย เด็กที่จบม หก ไปหลายๆคนนะครับที่เป็นนักกีฬาฟุตซอลเนี่ยก็ได้ใช้ทักษะความสามารถนะครับในด้านการกีฬาของแต่ละคนนะครับหาโอกาสในการ ศึกษาต่อในระดับปริญญาตรีได้สำเร็จนะครับก็ใช้ผลการเรียนนะครับแล้วก็ทักษะการเล่นกีฬานะครับไปต่อยอดเรียนในคณะที่ตัวเองชื่นชอบนะครับก็มีน้องๆศิษย์เก่ากลุ่มหนึ่งนะครับที่ผมไป พบเจอนะครับในการแข่งขันของ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์นะครับก็ได้เรียนต่อกันในคณะที่พวกเขาชื่นชอบนะครับนี่ก็คือผลดีนะครับของการเล่นกีฬาของการเป็นนักกีฬานะครับก็อยากจะเชิญชวน เด็กๆและเยาวชนทุกคนนะครับให้ลองเลือกกีฬาที่ชอบเลือกกีฬาที่ถนัดนะครับเล่นให้มีความสุขนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีความ ตั้งใจมีความพยายามมีความทุ่มเทเนี่ยก็จะสามารถเป็นนักกีฬาแล้วก็สร้างโอกาสต่อยอดในการเรียนต่อได้แบบนี้นะครับ โดยเฉพาะในปัจจุบันนี้นะครับมีสิ่งยั่วยุมีสิ่งที่ ไม่ดีมากมายนะครับที่จะมาทำให้เด็กๆและเยาวชนไทยของเรานะครับหลงทางไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโทรศัพท์มือถือการพนันออนไลน์บุหรี่ไฟฟ้าบุหรี่มวนหรือว่ายาเสพติดอื่นๆนะครับโดยเฉพาะบุหรี่ไฟฟ้านะครับเดี๋ยวนี้มีผู้ใหญ่มีคนเห็นแก่ตัวบางคนนะครับเอามาจำหน่ายเอามาขายทำให้เด็กและเยาวชนนะครับหาซื้อได้ง่าย รัฐบาลนะครับก็จริงจังกับปัญหานี้นะครับในการที่จะรณรงค์ให้ความรู้แล้วก็รวมไปถึงจัดการกวาดล้างดำเนินคดีกับผู้ที่แอบลักลอบค้าบุหรี่ไฟฟ้าด้วยนะครับก็ฝากเตือนไปยังน้องๆแล้วก็ผู้ปกครองที่ชมรายการนี้อยู่นะครับอย่าไปยุ่งอย่าไปเกี่ยวเพราะเป็นสิ่งที่ไม่มีประโยชน์นะครับ เดี๋ยวนี้ครับเดี๋ยวเราไปชมความมันของการแข่งขันฟุตซอล ยู สิบแปด กันนะครับแล้วก็ไปทำความรู้จักกับน้องๆจากทีมพระปฐมวิทยาลัยสองกันครับ
ที่กรอบครับเริ่มทำการแข่งขันนะครับปทุมสมุทรครับเป็นฝ่ายเริ่มเคลียร์บอลก่อนครับโอ้ยจังหวะแรกฟาวก่อนเลยครับ เป็นฝ่ายได้ครองบอลก่อนนะครับบุกจากขวาไปซ้ายในจอครับของปทุมสมุทรนะครับ ปฐมสองโยตัดเข้ามาด้านในยังดักได้แล้วตรงกลางจิ้มสวนมายังเก็บได้ต่อครับพระปฐมสองยิงสวนเลยแล้วเป็นหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ จังหวะคืนย้อนกลับมาแล้วยิงสวนเข้าไปครับ แต่พาหนีมาแล้วเกี่ยวได้ แล้วไม่ทันครับหมดเวลาแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับเป็นพระปฐมสองครับ มุมขวาได้เปรียบอยู่นำอยู่หนึ่งประตูศูนย์ได้ประตูจากสรวิทย์แซ่ขอครับกัปตันทีมขึ้นเกมมาใหม่ครับของปทุมสมุทรนะครับ โยตัดมาตรงกลางครับของประภานนท์ จับบอลแล้วเสียหลักไปเองครับ แล้วดูจังหวะนี้อ้าวโอ้โหกลายเป็นโอนโกเลยครับ หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ ขึ้นเกมมาใหม่ครับปทุมสมุทรตรงกลางยิงสวนแล้ว กลายเป็นประตูขึ้นนำของ ปทุมสมุทรนี่ครับหลังจากเสียประตูตีเสมอเนี่ยเหมือนตอนนี้เหมือนโมเมนตัมจะไปฝั่งปทุมสมุทรแล้วนะครับ โอ้มาแล้วครับมาแล้วครับ สองประตูต่อสองนะครับ เอาครับเสมอแล้วครับเสมอแล้วครับทางของพระปฐมสองครับ โยกตักมาต่อ ริมเส้น ห้าวิทันไหมครับทันไหมครับ ไหลคืนมาแล้วไม่ทันนะครับ หมดเวลาการแข่งขันในคู่นี้ครับพลิกไปพลิกมาครับเสมอสองประตูต่อสองแบ่งกันไปคนละหนึ่งแต้มนะครับ
ครับท่านผู้ชมครับและตอนนี้นะครับมาถึงพระปฐมวิทยาลัยสองนะครับก็ต้องมาคุยกับนักเตะคุยกับผู้เล่นครับตอนนี้อยู่กับกัปตันทีมน้องอาร์มน้องอาร์มสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าน้องอาร์มแนะนำชื่อนามสกุลหน่อย
สวัสดีครับผมชื่อนายสรวิทย์แซ่ขอครับชื่อเล่นชื่ออาร์มครับอายุสิบแปดปีครับมาจากโรงเรียนพระปฐมวิทยาลัยสองหลวงพ่อเงินอนุสรณ์ครับ
อ่า ปีนี้มอะไรแล้วครับ
ม หกครับ
มหกแล้วนะเล่นเล่นรุ่นสิบแปดปีมามากี่ปีแล้ว
เล่นปีแล้วกับปีนี้แหละครับ
ปีที่แล้วอ่าปีที่แล้วจบอันดับที่เท่าไหร่
ที่หกครับ
ที่หกนะก็ถือว่ากลางๆนะ
ครับ
ปีนี้ นัดแรกเป็นไงบ้างนัดแรก
นัดแรกก็ชนะครับก็เป็นไปตามเป้าหมายครับ
นัดแรกชนะนะโอเคก็ถือว่าเก็บสามแต้มได้ตั้งแต่นัดแรกเลยมีกำลังใจ
ครับ ใช่ครับ
<laughs> มหกปีนี้เราทั้งทั้งทีมมีกี่คนมหกกี่คน
ม หกมีประมาณเก้าคนครับ
เก้าคนอ๋อแสดงว่ามห้าปีที่แล้วนี่อยู่เยอะเลย
ใช่ครับ
แสดงว่าที่จบไปปีที่แล้วก็หลายคนอยู่นะ
ใช่หลายเยอะๆครับ
ปีที่แล้วเนี่ยเดี๋ยวให้ดูภาพอินเสิร์ตนะครับไปเจอกันที่สนามของแบล็คเพร์ลนะเป็นน้องๆเป็นศิษย์เก่าของรุ่นพี่ของน้องอาร์มนั่นแหละไปอยู่ราชมงคลรัตนโกสินทร์หลายคนเลยนะครับผมปีนี้จะจบม หก แล้วเหมือนกัน
ใช่ครับ
อยากไปเรียนที่ไหน
ก็อยาก สอบเข้าทหารเนี่ยครับ
เอาอยากเป็นทหารโอเคเดี๋ยวจะได้ไปอยู่ช่องบก
ครับ
<laughs> โอเคแล้วก็เป็นคนจังหวัด
ชุมพรครับ
เอาเป็นคนชุมพรเหรอโอเคมาจากอำเภออะไรครับ
อำเภอเมืองนะครับ
อำเภอโรงเรียน
โรงเรียนเมืองชุมพรบ้านเขาถล่มครับ
โอ้โหนี่โรงเรียนนี้เขาแน่นอนอยู่แล้วนะครับชุมพรบ้านเขาถล่มนะครับทำไมถึงได้มาอยู่ที่นี่เพราะอะไร
ก็มีรุ่นพี่มาอยู่ที่นี่ก่อนแล้วครับ
อืม
จากที่เดียวกันครับ
เขาก็เลย
แล้วก็ส่งมานี่ต่อ
ส่งมานี่ต่อพอมาอยู่ปั๊บโอ้โหเราด่ารุ่นพี่เลย happy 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 นะฮะโอเค
<laughs> ใช่ดีครับ
อยู่ที่นี่เป็นไงบ้างบรรยากาศการฝึกซ้อมการเล่นกีฬาการเรียน
ก็ดีครับ วินัย ต้องมาก่อนที่นี่ครับ
อืมเล่นกีฬาฟุตซอลมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่
เล่นมาตั้งแต่ประมาณสิบปีนะครับเก้าปีสิบปี
สิบปีทำไมทำไมถึงชอบเล่นกีฬาฟุตซอล
ก็ เล่นกับเพื่อนครับ
อืม
แล้วก็มีพี่ที่โรงเรียนซ้อมแล้วก็เลยเล่นด้วยกันมาตลอด
อืมน้องอาร์มนี่เล่นตำแหน่งอะไรครับ
ตัวฐานครับตัวตัวรับตัวซ้าย
ตัวรับเล่นอยู่หน้าผู้รักษาประตูเลยนะครับผมกับปีนี้นี่ตั้งเป้าผลงานในลีกไว้ยังไงบ้าง
ครับ ก็ อยากจะ ไปรอบสุดท้ายครับหนึ่งในสี่ทีม
อ่าหนึ่งในสี่ทีมก็คือแต่ปีนี้เนี่ยกติกาเปลี่ยนไปนะครับเขาจะไม่เอาสี่ทีมมาเตะ Final Four แล้วก็วัดคะแนนกันไปเลย
ใช่ครับ
ทุกนัดทุกนัดต้องเน้นนะ
ใช่ครับ
อ่าในฐานะรุ่นพี่เราสอนกับรุ่นน้องยังไงบ้างมีอะไรสื่อสารกันบ้าง
ก็ส่วนมากก็เล่นด้วยกันมานานแล้วครับตั้งแต่มสามมสี่มห้า
อืมอืม
เล่นด้วยกันมาก็เป็นชุดเดิมครับมีแค่จบไปแค่คนเดียว ก็เข้าใจเกมอะไรกันอยู่แล้วครับ
อืม อืม
แต่ส่วนมากที่ดันขึ้นมาก็เป็นรุ่นน้องสิบเจ็ดปีซะเยอะครับปีนี้
อืมอืมในปีนี้รุ่นนี้นี่เด็กชุมพรเยอะไหม
เยอะมากครับก็เกือบครึ่งทีมได้ครับแล้วก็มีรุ่นน้อง
โอ้ครึ่งทีมเลย โอ้โหนี่ศูนย์รวมชาวชุมพรตั้งสมาคมชาวชุมพรได้เลยนะ ก็เป็นเด็กที่เล่นกีฬานะครับแล้วก็มีความใฝ่ฝันอยากจะรับราชการทหาร แล้วก็จบม หก นี่จะสอบทหารเลยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โหนี่อ่านหนังสือเยอะยัง
ก็ต้องลอง
อ่าอ่านเยอะนะ มีอะไรอยากจะขอกำลังใจแฟนๆ ให้ติดตามเชียร์ผลงานของพระปฐมวิทยาลัยสองไหม
ก็ จะฝากทุกคนช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับผมจะทำให้เต็มที่ครับ
อ่าโอเคครับก็ฝากพี่น้องชาวชุมพรนะครับแล้วก็พี่น้องชาวนครปฐมนะครับถือว่าโรงเรียนนี้ก็มีทั้งเด็กนครปฐมแล้วก็มีทั้งเด็กชุมพรมาเล่นกันอยู่หลายคนเลยเชียร์พวกเขาด้วยปีนี้ก็ตั้งใจที่จะทำผลงานให้ดีนะครับแล้วก็จะจบม หกกันแล้วหลายคนนะครับ ปีนี้ได้ไปเชิญชวนรุ่นน้องที่ชุมพรมาเล่นเยอะไหม
ก็เขาจะมีส่งมาเรื่อยๆครับทุกปีครับ
โอ
แต่แล้วแต่บางรุ่นก็จะมาเยอะบ้างไม่เยอะบ้าง
้ อืมโค้ชที่ชุมพรชื่อโค้ชอะไรครูอะไร
ครูแอ๊กครับแล้วแล้วก็ชื่อจริงสุภานีนินสังครับ
ครูแอคชื่อจริง สุภานีนินสังนะครับเป็นผู้หญิง
ใช่ครับ
อ๋ออาจารย์สุภานีนินสังนะครับมีอะไรอยากจะขอบคุณอาจารย์สุภานีไหม
ก็ขอบคุณครับขอบคุณทุกๆอย่างครับเขาคอยรับคอยส่งผมตั้งแต่เด็กแล้วไปเรียนรับจากบ้านไปส่งเย็นก็กลับมาส่งที่บ้านอะไรเงี้ย
อ๋อครับก็คุย มีอาจารย์ที่พระปฐมวิทยาลัยสองอยากจะขอบคุณครูอะไรบ้าง
ก็ขอบคุณครูพยอมครับแล้วก็พี่ออยครับ ที่คอยให้โอกาสผมตั้งแต่ม หนึ่งนะครับให้ผมได้เป็นส่วนหนึ่งในโรงเรียนนี้ครับ
อืมโหนี่มาอยู่อยู่ที่นี่ตั้งแต่มหนึ่งเลยใช่ไหมโหยาวนานมาอยู่แรกๆนี่คิดถึงบ้านไหม
ใช่ คิดถึงครับก็มีร้องไห้ครับ
ร้องไห้เลยแล้วทำยังไง
ก็มีจะมีรุ่นพี่เหมือนเดิมนะครับคอยสอนคอยบอกครับ
อ๋อก็คือ
พอเราอยู่ไปได้ก็มันก็ผ่านมาได้ครับ
อืมอย่างน้อยก็อบอุ่นนะครับ
ครับ
ก็ชีวิตนักกีฬานะบางทีมันก็ต้องเดินทางไปอยู่ที่นู่นที่นี่บ้างก็ขอให้มุ่งมั่นตั้งใจกับเป้าหมายที่เราวางไว้นะครับแล้วเราก็จะ ผ่านมันมาได้แบบน้องอาร์มนะครับวันนี้ก็ขอให้น้องอาร์มโชคดีตั้งใจแข่งขันนะครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ หรือครับ
ครับก็คุยกับกัปตันทีมกันไปแล้วนะครับเดี๋ยวมาคุยกับทางด้านผู้เล่นคนอื่นๆในทีมกันบ้างสวัสดีน้องๆทุกคนครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ใครมาจากชุมพรบ้าง ชุมพรชุมพรชุมพรเขาถล่ม เขาถล่มนี่มาจากไหน อยุธยาเลยอ้าวมาอยู่นี่ได้ไง อ่าเดี๋ยวค่อยสัมภาษณ์กันนะครับคนแรกแนะนำตัวครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กไอ้นายสุรยุทธ์อิชนาครับชื่อเล่นชื่อเกมครับ
สุรยุทธ์ ทีชนาโอเคชื่อเล่นน้องเกม
ครับ
อ่าคนต่อไป
ครับ สวัสดีครับผมนายสุกลพัฒน์สมเนียมชื่อเล่นชื่อกล้วยครับ
น้องกล้วยนะครับผมอ่าบานาน่า ชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับผมนายปานวัฒน์สุพิลาภครับชื่อเล่นชื่อมัดครับ
น้องมัดโอเค
สวัสดีครับ ชื่อนายธียอดสุขครับ ชื่อเล่นชื่อหวังครับ
หวังโอเค อ่ะคุยกับหวังเยอะหน่อยดีกว่าอ่าหวังเนี่ยเป็นคนเดียวที่มาจากอยุธยานะนอกนั้นชุมพรหมด
ครับ
หวังมาอยู่ที่นี่ได้กี่ปีแล้วครับ
หกปีแล้วครับ
หกปีแล้วตั้งแต่ตั้งแต่มหนึ่งเลย
ครับ
ทำไมถึงได้มาเรียนที่นี่
อยากมาเรียนที่เนี่ยครับอยากเรียนสอบ
อยาก ได้ยินชื่อเสียง
ใช่ครับ
ใครเป็นคนพามา
คนแถวบ้านครับ
คนแถวบ้าน <laughs> เอาแล้วพ่อแม่ไม่รับรู้เลยว่าลูกมาเรียนที่นี่พ่อแม่รู้ป่ะ
รู้ครับรู้ครับ
แล้วเขายอมไหม
ยอมครับ
อ่ามาอยู่ที่นี่เป็นไงบ้างมีความสุขตรงไหนบ้าง
มีความสุขครับ
ปีนี้เป้าหมายในการแข่งขันลีกเป็นไงบ้าง
อยาก
ตั้งเป้า
อยากได้แชมป์ครับ
อยากได้แชมป์นะก็ตั้งใจหน่อยเดี๋ยวได้แชมป์อ่ะคนต่อมาน้องน้องมัด
ครับ
น้องมัดมาอยู่ที่นี่มีความสุขยังไงบ้างครับ
ก็มีความสุขที่ได้เล่นฟุตซอลกับเพื่อนๆครับ
อ่าโอเคอ่าก็มาจากชุมพรนะอ่า ขอกำลังใจพี่น้องชาวชุมพร ให้ติดตามเชียร์พระปฐมวิทยาลัยสองหน่อย
ภาษาใต้นะครับ
หาใต้เลยเออแต่งใต้เลย
ครับฝากเชียร์พระปฐมวิทยาลัยซ่องด้วยนะครับเพราะผมเด็กข้าวถล่มมาทางนั้นครับฝากเชียร์ด้วยนะครับ
โอเค อ่ะขอกำลังใจหน่อยขอกำลังใจหน่อยภาษาใต้เลย
อ๋อ คอยฟ้าเชียร์ฟ้าชมด้วยนะครับเพราะไม่ได้ทำให้เต็มที่ในบ้านวันนี้เสียไม่ได้ครับครับ
เออโอเค อ่ะก็นี่ครับเป็นน้องๆนักกีฬาฟุตซอลนะครับโรงเรียนพระปฐมวิทยาลัยสองนะครับชุมพรสามอยุธยาหนึ่งก็ฝากแฟนๆนครปฐมชุมพรอยุธยาเชียร์พวกเขาด้วยวันนี้ขอบคุณน้องๆครับโชคดีครับ
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะที่ทางผู้จัดนะคะได้ให้เกียรติกับทางโรงเรียนใช้สนามกีฬาของโรงเรียนเป็นที่แข่งขันนะคะในรายการของ ไอ มาเน่ ไทยแลนด์ในวันนี้ค่ะ จริงๆแล้วเราเนี่ยมีชื่อเสียงในเรื่องของกีฬาฟุตซอลเนี่ยมานานมากนะคะในส่วนตัวของตัวดิฉันเองเนี่ยเพิ่งมารับตำแหน่งผู้อำนวยการที่นี่แนวทางนโยบายนะคะเนื่องจากว่ากีฬาฟุตซอลเนี่ยเป็นกีฬาที่สร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนของเรามาอย่างช้านานนะคะในตัวของผู้บริหารเองหรือทางผู้ปกครองนะคะหรือทางกรรมการสถานศึกษาหรือศิษย์เก่านะคะก็ให้การสนับสนุนการแข่งขันกีฬาฟุตซอลเนี่ยอย่างต่อเนื่องเสมอมานะคะเราจะเข้าร่วมทุกการแข่งขันที่สร้างโอกาสให้เด็กนักเรียนนั้นได้มีทักษะแล้วได้การพัฒนาตนเองนะคะสู่การแข่งขันระดับมืออาชีพค่ะ ในปัจจุบันนี้นะคะสำหรับการสนับสนุนหลักๆเลยนะคะก็ได้รับการร่วมมืออย่างดียิ่งจากกรรมการสถานศึกษานะคะของโรงเรียนพระปฐมวิทยาลัยสองหลวงพ่อเงินอนุสรณ์ตลอดจนชมรมศิษย์เก่านะคะที่สนับสนุนในเรื่องของทุนการศึกษาให้กับเด็กๆอย่างต่อเนื่องปีการศึกษาหนึ่งหนึ่งเนี่ยก็ประมาณ หนึ่งแสน บาทเพื่อสร้างโอกาสให้นักเรียนนั้นได้เรียนแล้วก็ได้เล่นนะคะแล้วก็ทำฝันให้นักเรียนที่มาจากหลากหลายพื้นที่ในประเทศไทยนี้นะคะซึ่งปัจจุบันนี้มีประมาณเจ็ดสิบห้าคนนะคะได้ก้าวเข้าไปสู่การเป็นนักกีฬาฟุตซอลมืออาชีพนะคะแล้วก็เป็นที่น่ายินดีอย่างยิ่งเลยเมื่อปีที่แล้วเรามีนักกีฬาฟุตซอลเนี่ยประมาณสิบเอ็ดคนเด็กๆทุกคนจบการศึกษานะคะแล้วก็มีที่เรียน ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับก็ได้รู้จักกับทีมพระปฐมวิทยาลัยสองกันไปแล้วนะครับได้เห็นถึงความสามารถทักษะด้านกีฬาของน้องๆกันไปแล้วนะครับก็หากใครเป็น แฟนๆนะครับอยู่ในละแวกจังหวัดนครปฐมนะครับหรือว่าเป็นพี่ๆศิษย์เก่านะครับก็มาติดตามเชียร์เป็นกำลังใจให้กับน้องๆได้นะครับรวมถึงมาให้การสนับสนุนในหลายๆเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารเครื่องดื่มเสื้อผ้าต่างๆนะครับสามารถที่จะเข้ามาติดต่อที่โรงเรียนได้นะครับแล้วช่วงต่อไปเนี่ยผมจะพาท่านผู้ชมไปดูเกมของ ยู สิบห้า ครับปีนี้ราชวินิตมัธยมมีการเปลี่ยนแปลงนะครับในหลายๆจุดนะครับ เขามาในฐานะแชมป์เก่าแต่ว่าการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนั้นจะยังทำให้พวกเขารักษามาตรฐานและผลงานที่สุดยอดไว้ได้หรือไม่นะครับเราจะไปคุยกับ ผู้ฝึกสอนครูเค้กนะครับรวมไปถึงรุ่นพี่อย่างน้องโฟกนะครับที่ในปีที่ผ่านมาอาจจะเป็นรุ่นน้องแต่ปีนี้เขาก้าวขึ้นมาเป็นรุ่นพี่เป็นผู้นำทีมเต็มตัวแล้วในรุ่น ยู สิบห้า ปีของโรงเรียนราชวินิตมัธยมนะครับรวมไปถึงสัมภาษณ์ผู้บริหารทีมโรงเรียนราชวินิตบางเขนด้วยครับท่านเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนราชวินิตบางเขนซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมใหญ่ที่มีฝีมือในเรื่องของกีฬาฟุตซอลพักกันสักครู่แล้วกลับมาพบกับช่วงท้ายของรายการครับ
เพราะเมืองไทยน่ารักเราอยากชวนคนที่เรารักไปเที่ยว
ไม่ว่าจะเที่ยวที่ไหนก็ใช่หมดเลย แบบนี้จะไม่ให้รักได้ยังไง เมืองไทยน่ารักจังเลยครับ สุขทันทีทุกทีเลยครับ อยากจะชวนคนที่เรารัก ไปเที่ยวเมืองไทย เมืองไทยน่ารักเกินไปครับ ยิ่งได้ไปกับคนที่รัก ลองไปแล้วจะรู้ อยากไปเที่ยวทุกวันเลย
ชวนใครก็ได้ที่คุณรัก ออกไปรักเมืองไทย
เมืองไทยน่ารักจังเลยครับ สุขทันทีทุกทีเลยครับอยากจะชวนคนที่เรารัก
ออกไปเที่ยว ไปสร้างสิ่งดีๆให้โลก และสร้างความทรงจำดีๆให้กันและกัน
ไทยไทยน่ารัก อยากไปเที่ยวทุกวันเลย
สุขทันทีที่เที่ยวไทย
เหตุการณ์นี้จะไม่เกิดขึ้น ถ้าคุณ เมาไม่ขับ ขับรถตามกฎจราจร ถ้าง่วงให้หยุดพัก ไม่เล่นโทรศัพท์ในขณะขับรถ สวมหมวกกันน็อกในขณะขับขี่รถจักรยานยนต์ ขับขี่ปลอดภัย ด้วยความปรารถนาดีจากคณะกรรมการพิจารณาศึกษาแนวทางการป้องกัน และลดอุบัติเหตุเพื่อสร้างความปลอดภัยทางถนน รัฐสภา และภาคีเครือข่าย
มาดูกันที่รุ่น ยู สิบห้า กันบ้างครับ เปิดสนามกันไปเมื่อวันจันทร์ที่ เก้า มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ นำโดยแชมป์เก่าครับราชวินิตมัธยมนะครับวันนี้ก็ เปิดสนามพบกับสวนกุหลาบจิรประวัติจากนครสวรรค์นะครับก็เอาชนะไปได้ขาดลอยครับแปดประตูต่อหนึ่ง สำหรับราชวินิตมัธยมนะครับก็มี ผู้เล่นหลายๆคนนะครับที่อายุเกิน สิบห้า ปีไปแล้วนะครับแต่ก็มี สาม คนด้วยกันนะครับที่ได้เป็นผู้เล่นสโมสรในระดับลีกอาชีพก็คือ Blue Wave ชลบุรีครับซึ่งเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาผมมีโอกาสได้ไปชมเกมการแข่งขันได้พบกับนักเรียนราชวินิตมัธยมนะครับที่เคยได้แชมป์รุ่น ยู สิบห้า ก็คือบุญยฤทธิ์เพชรเทียมธนภพสุเนตรและก็ชยุทธอยู่ศรีนะครับซึ่งเป็นสามผู้เล่นจากราชวินิตมัธยมที่เคยคว้าแชมป์รายการนี้ ไปลงทำการแข่งขันฟุตซอลไทยลีกกับสโมสรบลูเวฟชลบุรีครับในนัดที่เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของราชภัฏเพชรบุรีนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าภูมิใจน่าปลื้มใจนะครับที่ เด็กอายุแค่ สิบห้า ปี สิบหก ปีนะครับได้มีโอกาสลงเล่นฟุตซอลระดับสูงสุดของเมืองไทยนะครับ หวังว่าในปีนี้และปีต่อไปนะครับน่าจะมีเด็กอีกหลายคนนะครับที่ได้รับการ เล็งได้รับการคัดเลือกจากทางสโมสรในระดับไทยลีกให้ลงเล่นแข่งขันไทยลีกกันด้วยก็ขอให้น้องๆทุกคนนะครับตั้งใจกันดีๆนะครับช่วงนี้เราไปฟังคำให้สัมภาษณ์ของโค้ชและผู้เล่นของราชวินิตมัธยมกันครับ
สวัสดีครับผมชลาวัฒน์เรืองชัยชนะครับครูเคครับจากโรงเรียนราชวินิตมัธยมครับ
โอเคเป็นไงบ้างครับกับลูกเกมนัดเปิดสนามในวันนี้
ก็ยังมีจังหวะติดๆขัดๆอยู่ครับก็ต้องปรับจูนกันกันต่อเนื่องเลยครับเพราะว่าถือว่าเป็นสนามแรกครับแล้วปีนี้เอาเด็กที่แบกรุ่นขึ้นมาเล่นด้วยเหมือนเดิมครับก็ยังก็ยังมีน้องๆที่เล่นปีที่แล้วครับยังยังยังประคองน้องได้อยู่ครับในปีนี้ครับ ก็ยังต้องปรับปรับกันอีกสักพักอะครับด้วยด้วยด้วยสรีระร่างกายการซ้อมด้วยกันมันยังยังห่างกันเยอะครับแล้วก็แต่แต่ก็จะพยายามครับเพราะว่าเราจะให้เล่นในรูปแบบเดียวกันยังเหมือนเดิมปีที่แล้วเหมือนเดิมครับยังเป็นรูปแบบเดิมครับ
ทีนี้ครูเค้กขึ้นมารับบทบาทหัวหน้าผู้ฝึกสอนเต็มตัวเรามีการปรับเปลี่ยนหรือว่าเพิ่มเติมอะไรไหมครับ
ถามว่าเพิ่มเติมไหมไม่ก็ไม่ได้เพิ่มเติมอะไรมากครับเพราะผมก็อยู่กับทีมมาตั้งแต่ทีมก่อตั้งครับก็ ในส่วนนี้ก็ต้องเสียสละเวลามากขึ้นนะครับแล้วก็ต้องเข้ามาดูแลเด็กๆมากขึ้นด้วยครับ
ปีนี้เราได้รับนักเรียนใหม่มาเยอะไหมครับ
ส่วนใหญ่เป็นนักเรียนม หนึ่ง ครับที่รับเข้ามาใหม่ครับเป็นรุ่นเด็กๆเลยครับก่อนอื่นก็ขอขอบคุณ ผู้บริหารครับท่านผู้อำนวยการครับดรเทพฤทธิ์ยอดใสครับท่านรองผู้อำนวยการทุกท่านครับและคณะครูครับรวมไปถึงผู้ปกครองนะครับแล้วก็นักเรียนโรงเรียนราชวินิตมัธยมนะครับที่ให้การสนับสนุนนะครับแล้วก็คอยเชียร์ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาของเราครับ
โอเคขอบคุณครับเค้ก
ครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับชื่อนายธนวัฒน์พุทธภายวัฒน์ครับชื่อโฟก
อ่าปีนี้เป็นไงบ้างความมั่นใจที่จะป้องกันแชมป์
ก็ซ้อมมาเต็มที่ก็พร้อมพร้อมเจออยู่แล้วครับพร้อมเจอทุกทีมครับ
มีน้องใหม่ๆเข้ามาเติมเต็มเป็นไงบ้าง
ก็น้องก็ยังมีตื่นเต้นอยู่ครับก็ประคองน้องไปให้กำลังใจน้อง
โอเคฝากแฟนๆคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองติดตามเชียร์พวกเราด้วยครับ
ฝากติดตามเชียร์พวกผมด้วยครับ ผมทำเต็มที่ที่สุด
และมีโอกาสได้มาเยือนโรงเรียนราชวินิตบางเขนนะครับโรงเรียนที่มีชื่อเสียงทางด้านการกีฬาเป็นอย่างมากครับโดยเฉพาะกีฬาฟุตซอลศิษย์เก่าของที่นี่หลายต่อหลายคนนะครับก้าวขึ้นไปเป็นนักกีฬาระดับสโมสรนักกีฬาฟุตซอลอาชีพรวมไปถึงเป็นนักกีฬาฟุตซอลทีมชาติหลายคนครับ รวมไปถึงเจ้าเม็ดมูฮัมเหม็ดอุสมานมูซาก็คือศิษย์เก่าของราชวินิตบางเขน วันนี้เราจะไปพูดคุยกับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนถึงแนวทางและนโยบายในการส่งเสริมการกีฬาของทางโรงเรียนกันครับ
ก็ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอบคุณนะครับบริษัทไอมาเน่นะครับที่เป็นสปอนเซอร์ในการจัดกิจกรรมในเรื่องของฟุตซอลลีกนะครับเมื่อวันศุกร์ก็ สิบแปด ปี แล้วก็วันนี้ก็ สิบห้า ปีครับครับส่วนในเรื่องการส่งเสริมเนี่ยนะครับเรานะครับมี สอง ส่วนหลักๆเลย ส่วนแรกเลยนะครับก็คือในเรื่องของผู้จัดการนะครับตัวของเรียนราชวินิตเราเนี่ยนะครับจะมีตัวโค้ชโค้ชนะครับที่จะเป็น อดีตทีมชาตินะครับแล้วก็เป็นผู้เล่นทีมชาตินะครับแล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากบริษัทไอมาเน่นะครับที่นำโค้ชนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแพทย์นะครับแล้วก็โค้ชประตูโค้ชอะไรเนี่ยนะครับมาในเรื่องของการฝึกซ้อมนะครับส่วนที่สองก็จะเป็นในเรื่องของการดูแล ด้วยคำว่าลูกๆราชวินิตของเราเนี่ยนะครับมีทั้งหมดร้อยกว่าคนนะครับเราให้อยู่ในโรงเรียนนะครับสวัสดิการก็คือในเรื่องของ ค่าใช้จ่ายในเรื่องของการกินทั้งหมดนะครับทางโรงเรียนแล้วก็ทางบริษัทไอมาเน่นะครับก็จะเป็นผู้สนับสนุนครับครับทุกปีเนี่ยเราจะมีโครงการนะครับประมาณเดือนกุมภานะครับเราจะมีการคัดเลือกโครงการช้างเผือกนะครับช้างเผือกกุมภาที่ผ่านมาเนี่ยจะมีนักเรียนประมาณพันกว่าคน นะครับที่มานะครับคัดเลือกนะครับตั้งแต่รุ่น สิบสาม สิบห้า สิบหก สิบแปด นะครับก็จะเป็นรุ่นไปนะครับก็อยากจะประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับนักเรียนทุกคนที่มีฝันนะครับอยากจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับกับโรงเรียนราชวินิตบางเขนนะครับมาเป็นส่วนหนึ่งของฟุตซอลนะครับแนวหน้านะครับของประเทศไทยนะครับก็ยินดีต้อนรับแล้วก็เราจะประชาสัมพันธ์ในเรื่องของ เวลาในการคัดเลือกนะครับตามเพจนะครับเพจราชวินิตแล้วก็เพจโรงเรียนครับ
สรุปตารางคะแนนของรุ่น ยู สิบแปด หลังจากผ่านไปสองนัดนะครับมีสองทีมที่เก็บชัยชนะได้สองนัดรวด มีหกคะแนนเต็มก็คือราชวินิตบางเขนที่ปีนี้จัดได้ว่าเป็นเต็งหนึ่งที่จะคว้าแชมป์รายการนี้ และอีกทีมหนึ่งก็คือม้าศึกฝั่งธนทวีทาภิเษกโดยเฉพาะทวีทาภิเษกนี่คือทีมที่ขึ้นมาจากรอบคัดเลือก แต่ว่าสามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับ ถ้าน้องๆทวีทายังรักษามาตรฐานผลงานไว้ได้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่จะสามารถมีลุ้นในการคว้าแชมป์ปีนี้ได้เลย สำหรับทีมอันดับสามก็คือเจ้าภาพในสนามนี้ครับ โรงเรียนพระปฐมวิทยาลัยสอง พวกเขามีสี่คะแนนจากผลงานชนะหนึ่งเสมอหนึ่ง โดยล่าสุดในวันนี้ก็เสมอกับแชมป์เก่าปทุมคงคาสมุทรปราการ ส่วนอันดับอื่นๆที่เหลือได้แก่อันดับสี่โรงเรียนกีฬาอ่างทอง อันดับห้าสุขุมนวพันธ์อุปถัมภ์อดีตแชมป์เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อันดับหกสมุทรสาครวุฒิชัย อันดับเจ็ดแชมป์เก่าครับปทุมคงคาสมุทรปราการ ที่ปีนี้ยังเก็บได้แค่สองคะแนนจากผลเสมอสองนัด ก็ถือว่าอาจจะเครื่องร้อนช้านะครับสำหรับแชมป์เก่าที่ใช้ผู้เล่นจากพื้นที่สมุทรปราการล้วนๆ อันดับแปดวัดสุทธิวรารามอันดับที่เก้าโรงเรียนพรตพิทยพยัต อันดับที่สิบปทุมคงคาทีมใหญ่ที่ยังทำผลงานได้ไม่เข้าตาอาจจะต้องปรับจูนกันอีกสักหน่อยนะครับ อันดับที่สิบเอ็ดนาหลวงกีฬากรุงเทพและอันดับที่สิบสองน้องใหม่ครับโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครนครสวรรค์ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกทีมในการตั้งใจเก็บชัยชนะให้ได้มากที่สุดนะครับเพื่อลุ้นแชมป์กันอย่างสนุกสนานนะครับในปีนี้ สำหรับสนามต่อไปครับอังคารที่สิบเจ็ดมิถุนายนพบกันที่โรงเรียนปทุมคงคาสมุทรปราการคู่แรกเริ่มเวลา สิบนาฬิกาโรงเรียนวัดสุทธิวรารามพบกับโรงเรียนทวีทาภิเษก รักทีมไหนชอบทีมไหนไปเจอกันที่ปทุมคงคาสมุทรปราการแพร่กษานะครับ และข่าวประชาสัมพันธ์ไปยังทีมฟุตซอลทุกโรงเรียนในเขตภาคเหนือตอนบนทั้งเชียงใหม่เชียงรายแม่ฮ่องสอนพะเยาลำพูนลำปางน่านตาก ในรุ่น สิบสาม ปี สิบห้า ปี สิบแปด ปี ขอเชิญชวนสมัครเข้าร่วมแข่งขันฟุตซอลรายการ ไอมาเน่ ไทยแลนด์ ฟุตซอลเฟสติวัล สองพันยี่สิบห้า โดยทีมที่สนใจนะครับสามารถสมัครแข่งขันได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สอง กรกฎาคมโดยจะทำการแข่งขันระหว่างวันที่ สามถึงแปด กรกฎาคมที่จังหวัดเชียงใหม่เพื่อหาแชมป์ประจำภาคไปเตะกับตัวแทนอีกสี่ภูมิภาคที่สนามของ Black Pearl United อำเภอปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ทีมที่สนใจนะครับสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ชมรมฟุตซอลนักเรียนพัฒนาความเป็นเลิศโดยอาจารย์เจนรงค์มากกำเนิด โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า แปด สี่ หนึ่ง สี่ เก้า ศูนย์ สาม ชมรมฟุตซอลนักเรียนพัฒนาความเป็นเลิศโทร ศูนย์ แปด ห้า แปด สี่ หนึ่ง สี่ เก้า ศูนย์ สาม ก็ขอเรียนเชิญน้องๆทีมฟุตซอลระดับมัธยมต้นนะครับมัธยมปลาย สิบสาม ปี สิบห้า ปี สิบแปด ปีที่สนใจครับเข้าร่วมแข่งขันรายการนี้เพราะว่าทีมที่เป็นแชมป์ประจำภาค จะได้ไปวัด แชมป์ประเทศนะครับกับตัวแทนอีกสี่ภูมิภาคที่สนามรังเหย้าของ Black Pearl United อำเภอปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ก็เป็นบันไดของน้องๆนะครับเป็นประสบการณ์ของน้องๆในการที่จะได้แข่งขันในสนามที่เป็นมาตรฐานระดับไทยลีก วันนี้ก็หมดเวลาของรายการเส้นทางกีฬาลงแล้วนะครับ อย่าลืมหาเวลาว่างในการออกกำลังกาย เพื่อสุขภาพที่ดีของทุกคน และที่สำคัญนะครับน้องๆ ห่างไกลจากยาเสพติดและบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้าต้องห่างไกลเลยนะครับ ไม่มีประโยชน์และมีโทษต่อสุขภาพ วันนี้หมดเวลาลงแล้วผมและทีมงานต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ